กำลังเข้าไม้ครับ ไม้ดังในตำนานครับ อ๋อ อืมอืมอืม ตามแล้วครับ หาแกกๆเลยครับ ขาดแล้วคือครับ ของอีก อ๋อ ครับ ทำแกกๆเลยครับ ปลายังบุครับ จะเหี้ยนของครับ โอ้เหนียวจริงนะครับ หางแกกๆเลยครับโอ้ สิรุดบุรุษครับ โยกบ้างครับ ของง่าใหม่นะครับ เรื่องนี้มันจะง่าใหม่ พอแล้ว ปลายังบ่ครับตำตึกๆอยู่ครับ โอ้อยู่เด้อลูกเด้อ โอ้ผมครับ ปลายังครับงัดงัดกับบ่าวอีตึกๆอยู่ครับ โลมแห้กับบ่เขาครับ มันสิมีจักโตเด้อแต่มีมีโตอยู่หรอกครับแต่บ่ฮู้ปลาหยัง มันตำแนวนี้ครับมันตำตึกตักตึกตักอยู่ มันหมานเด้อลูกเด้อ หมานครับมันหมานหมานรุ่นครับ ขาดไปแก่ๆฮึปลาโพ่งครับโอ้ โอ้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  โอ้โอ้ครับ โอ้ร่วมครับร่วมร่วมร่วม โอ้มีทุกปลาครับ โอ้ของครับโหบ่เขาเลย โอ้ นู่นครับมันหมานครับ ปลาก็มีครับ พ่วงครับผมครับ ปลาบ้าครับผม ใส่สวยครับหมานครับมันหมานหมาน ครับ ตามนางแกะๆด้วยครับ หมายในตำนานบ่าวอีทครับมาเดี๋ยววานโดนแล้วอุ้ยรุดรุดรุด เกือบรุดครับ อืม มันนี่เป็นเศร้าครับ มันครับมันมันมัน ครับปากโมงครับ ตะเพียนก็มีครับมัดนี่ อู้มันครับมันนี่มันครับ ครับ บ้านบ่ได้รอเหงื่อเลยนะครับนี่คุณครับ อู้มันมันครับ บ้านแหกับโบออกดอกครับมาหัน ออกซ้ำซุ่มนี่ก็คือ ออกคือแห้งมาหันนี่บ้านแห มันมันสีใดครับ แหรุดศอกก็สีใดคือ เอฟ ซี บาทนะครับ ครับ มันมันครับ ฮะ มันครับมันนี่ ผม นานหมดอยู่ครับ เสือกยังนอกตัวนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตาม บายอินด้วยครับเด้อ ขอบคุณสำหรับ เอ่อ เอฟ ซี ที่ติดตามเราอยู่ด้วยครับเด้อ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามเราอยู่นะครับเด้อ ติดตามเราอยู่นะครับ ครับ สวัสดีครับ